โรงเรียนที่แพงที่สุดในโลกอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และนี่คือเหตุผลที่ทำไมเหล่าราชวงศ์ในยุโรปและมหาเศรษฐีทั่วโลกส่งลูกไปเรียนกันค่ะ นอกจากความสวยงามทางธรรมชาติและก็สวิสแอลป์แล้วนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือต้นกำเนิดของหลักสูตร International Baccalaureate หรือ ไอ บี นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรมาตรฐานที่เรารู้จักกันทั่วโลกค่ะ ในวันนี้นะคะปุ่นขอพาทุกคนมาที่โรงเรียน Lyceum Alpinum Zuoz นะคะ โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเมือง Zuoz ใกล้ๆกับ Saint Moritz ค่ะ โรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตสวิสเยอรมันนะคะทำให้ภาษาหลักที่ใช้เนี่ยคือภาษาเยอรมัน แต่คนที่นี่นะคะ เขาสามารถพูดได้หลายภาษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาโรแมนซ์ค่ะ Lyceum Alpinum Zuoz ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ นะคะ โดยมีประวัติมายาวนานค่ะ ค่าเล่าเรียนรายปีของที่นี่นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ สาม ล้านบาท จนถึงประมาณ สี่ ล้านบาทต่อปีค่ะ โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนมาจากกว่า สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกค่ะ โดย Swiss Boarding School หรือโรงเรียนนานาชาติประจำในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะจำกัดจำนวนสัญชาติของนักเรียนค่ะทำให้เด็กๆ เนี่ยเขามาจากหลากหลายประเทศ เด็กๆ ก็จะได้สัมผัสการเรียนแบบ international จริงๆ ค่ะ และไฮไลท์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือเด็กๆ เนี่ยจะได้ทำกิจกรรมฤดูหนาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสกีหรือ snowboarding ค่ะ เด็กๆ ที่ Lyceum Alpinum Zuoz นะคะ สามารถเข้าเรียนต่อที่ อี ที เอช Zurich ได้ ซึ่ง อี ที เอช Zurich เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะ ที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เรารู้จักกันดีก็จบจากที่นี่ค่ะ การเรียนการสอนของที่นี่นะคะ จะเป็นแบบ small class size ค่ะทำให้การเรียนเนี่ย personalize มากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าโรงเรียนแห่งนี้จะมีประวัติมายาวนานนะคะ แต่โรงเรียนเนี่ยก็renovate สถานที่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาค่ะ โดยห้องนี้นะคะคือห้อง Design and Technology ที่มีอุปกรณ์ครบครันค่ะ ในทุกๆห้องเรียนนะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถมองออกไปนะคะ จะเห็น Swiss Alps ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่ปุ่นชอบนะคะ คือ Zuoz Globe แห่งนี้ค่ะ ซึ่งได้รับการออกแบบมาให้คล้ายคลึงนะคะ กับ Shakespeare Globe ที่ลอนดอนค่ะ ถัดมาในส่วนของอาหารการกินกันค่ะ เด็กๆที่นี่นะคะ เขาจะได้ทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ โดยมีสลัดบาร์แล้วก็มีอาหารหลากหลายให้เลือกค่ะ สำหรับหอพักนะคะ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศหอพักที่นี่อบอุ่นมากๆค่ะ เด็กๆเนี่ยเขาก็สามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเดี่ยวหรือแบบ share bedroom แล้วก็สามารถตกแต่งห้องนอนของตัวเองได้ และแน่นอนค่ะวิวของที่นี่นะคะ มองออกไปเนี่ยเด็กๆก็จะได้เห็นบรรยากาศสวยงามของเทือกเขาค่ะ สำหรับใครที่อยู่ไกลบ้านนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขามี Health Center ที่จะคอยดูแลน้องๆอย่างดีนะคะ โดยมีพยาบาลนะคะ แล้วก็ therapist ในการดูแลบำบัดเด็กๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆที่นี่เนี่ยเขายังโชคดีมากๆค่ะ เพราะเด็กๆจะได้เล่นกีฬากลางแจ้งนะคะ ท่ามกลางความสวยงามของ Swiss Alps ค่ะ ในช่วงฤดูหนาวทางโรงเรียนจะเปลี่ยนพื้นหญ้านี้นะคะ ให้เป็นลานไอซ์สเก็ตค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยมาทำกิจกรรมในช่วง winter ได้อย่างสุดๆเลยค่ะ และนอกจากนี้ทางโรงเรียนยังเน้นกีฬามากมายค่ะ เพราะที่นี่เขาเชื่อในทีมเวิร์กนะคะ เขาก็ต้องการหล่อหลอมเด็กๆผ่านกีฬาค่ะ และคริกเก็ตนะคะ คือกีฬาที่โดดเด่นของที่นี่ค่ะ ทีมกีฬาของ Lyceum Alpinum Zuoz นะคะ จะได้ไปแข่งกีฬาทั้งในประเทศและก็ทั่วยุโรปเลยค่ะ Sport Hall ที่นี่นะคะ ประกอบไปด้วยสนามบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ไซส์สามสนามนะคะ แล้วก็ยังมี fitness center แยกสำหรับนักเรียนหญิงและก็นักเรียนชายค่ะ ดูมาถึงจุดนี้แล้วปุ่นเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงอยากจะไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์กันแล้วใช่ไหมคะ หากใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ add Line Swiss School Consultant ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากใครยังไม่พร้อมไปแบบระยะยาวนะคะ ก็สามารถไปช่วง Summer Camp ช่วง July August ก่อนได้ค่ะ ต้องบอกเลยว่า Summer Camp ของที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ มีกิจกรรมมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Coding Robotic ปีนเขาเดินเขานะคะ หรือเล่นกีฬาทางน้ำค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ คนนะคะ ก็มักจะชอบไปส่งลูกนะคะ เข้าแคมป์แล้วตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็สามารถไปเที่ยวเองได้ด้วยค่ะ